เป็นเรื่องของการหาพื้นที่แรเงานั่นเองนะตัวนี้วงกลมนั้นมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 14 เซนติเมตรด้วยกันนั่นเองทีนี้ r เท่ากับเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่14ส่วน2คือได้7เซน เนี้ยมีพื้นที่แรเงาเท่าไหร่นั่นเองตรงนี้แรเงา จะได้จากไหนก็คือหาได้จากเอาพื้นที่ทั้งหมด พื้นที่ทั้งหมดนั่นเองนะตรงนี้ ลบอะไรเอ่ยลบพื้นที่ที่ไม่แรเงาเองขออนุญาตขยายพื้นที่ตรงนี้หน่อยนะเพราะว่าพื้นที่อาจจะต้องใช้เยอะหน่อยนะตรงนี้ เป็นพื้นที่หมดเอาเขียนตรงนี้กันนะพื้นที่หมดนะลบกับพื้นที่ไม่แรเงานั่นเองนะตรงนี้สำหรับในการหาพื้นที่แรเงาโอเคนะทีนี้พื้นที่หมดคือรูปอะไรเนี่ยวงกลมสุดอะไรพาย r กำลัง2ใช่ไหมเอาจัดไปเลยนะตรงนี้นะลบกับพื้นที่ไม่แรเงาไม่แรเงาคือรูปนี้เอ๊ะมันคือรูปอะไรเนี่ยสี่เหลี่ยมจัตุรัสเฮ้ยสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือที่คุณคือสุดอะไรด้านคูณด้านใช่ไหมแต่ว่าถ้าน้องพิจารณาแล้วเขาให้เส้นผ่านศูนย์กลางมาคือตรงนี้คือ14เนี่ยตรงนี้นะคือ14แล้วเราสามารถหารัศมีได้ใช่ไหม ทั้งหมดนี้คือ14ถูกไหม14ตัวนี้นะทั้งหมดนี้ยาว14ด้วยกันนั่นเองแต่ว่าเราหารัศมีออกมาคือได้เท่าไหร่ได้7เฮ้ยพี่เราไม่เห็นจะเกี่ยวกับ ไอตัวนี้เลยนี่ เขาเรียกว่าความเป็นแต่ละด้านใช่ไหมทำไงอ่ะ มันจะมีสูตรพื้นที่ตัวหนึ่งน้องคือ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับเศษ1/2คูณอะไรผลคูณของเส้นทแยงมุมนั่นเองนะซึ่งสูตรนี้จะใช้ในกรณีว่าถ้าโจทย์ไม่ให้ความยาวแต่ละด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาก็ต้องใช้ตัวนี้ โอเคทีนี้เราลากเส้นมาเลยนะฟาบเข้าไปนี่นะฟาบเข้าไปเนี่ยตรงนี้ แสดงว่าเส้นทแยงมุมก็คือจะมีความยาวเท่ากันอยู่ที่อย่างละ14 14นั่นเองตัวนี้โอเคค่าพายเท่าไหร่ดีเนี่ยถ้าเราดูจากรูปแล้วรัศมีคือ7โอ้สบายเลยถูกไหมแสดงว่าค่าพายน่าจะใช้อยู่ที่ประมาณ22ส่วน7นั่นเองตรงนี้ก็แปลว่าก็เป็นค่าพายคือ22ส่วน7รัศมีคือเท่าไหร่แน่นอนรัศมีคือ7เมื่อกี้ไงหามาแล้วถูกไหมก็คือ7คูณ7นั่นเองนะแล้วก็ลบกัน1 2คูณกับเส้นแยงมุมเส้นมุมคือ2เส้นคืออย่างละเท่าไหร่14ใช่ไหมก็เก็บมาเลยคือ14คูณ14นั่นเองเรียบร้อยนะตัดกันเลยตรงนี้ตัดตัดตัดด้านหน้าของเราได้เท่าไหร่จะได้อยู่ที่100เนาะใช่ไหมหน่วยเป็นตารางหน่วยเนาะตามนี้ลบกับตรงนี้ตรงนี้ตัดกันเลยตรงนี้ได้เท่าไหร่ได้7ใช่ไหมแล้วก็คูณกันเล่นๆเนาะ14คูณ7เท่าไหร่7 4 28คำตอบลงท้ายด้วยเลข6นั่นเองนะ ก็เอามาลบกันตั้งลบกันเบาๆตรงนี้สมมติว่าเรากันพลาดในห้องสอบนะเอง ตอบ56ตารางเซนติเมตรนั่นเองก็จบแล้วนั่นเองนะตรงนี้ ก็เรื่องนี้ถ้าเป็นพื้นที่แบบง่ายๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้